โยมกันให้ตั้งใจวันนี้วัน เข้าพรรษาของ พระภิกษุสงฆ์ นะ ทั้งในประเทศไทยทั้งนอกประเทศ ก็ตามก็เป็นวันที่พระพุทธเจ้า มีพระบัญญัติ ให้พระภิกษุสงฆ์นั้นอยู่จำพรรษา อยู่ในอาวาส อาวาสก็คือวัดหรือสำนักสงฆ์ก็ได้ ที่มีกุฏิที่พอจะคุ้มฝนได้ เพราะเป็น ฤดูกาลที่ก็เป็นฤดูฝน ตลอด3 เดือนหรือว่าไตรมาส มาสะแปลว่าเดือนไตรก็แปลว่า3นะ คือ3 เดือน ภาษาไทยแล้วก็3 เดือน ใน3 เดือนนี้ก็จะมีเวลาที่อยู่ประจำที่ แม้มีกิจนิมนต์ที่จำเป็นจริงๆก็ เกี่ยวกับงานพระพุทธศาสนา ไปเยี่ยมญาติบิดามารดา ที่เจ็บที่อาพาธ ท่านก็อนุโลมให้ไปได้6 คืน 7 วัน ต้องกลับมา ที่วัดเดิม นั่นก็เป็นโอกาสดีที่พระก็ท่านก็จะได้ศึกษาในด้านพระวินัย และจะเจริญซึ่งกรรมฐานปฏิบัติ ภาวนา ปฏิบัติบูชาพระศาสดาด้วย การเดินจงกรมการนั่งสมาธิการกำหนดสติ ซึ่งพระท่านจะ ทำได้นี้ก็ต้องอาศัยกำลังของศรัทธาที่ช่วย ทำหน้าที่ของอุบาสกอุบาสิกา สนับสนุน นั่นปัจจัยสี่ทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการ ถวายอาหารบิณฑบาต ถวายเสนาสนะ พระภิกษุเจ็บป่วยก็ถวาย ยารักษาโรค ตลอดจนเราก็มาถวายผ้าจีวร ผ้าจำนำพรรษาผ้าอาบน้ำฝน ก็ถือว่าในฝ่ายของพระ ก็มีความพร้อม ที่จะเข้าพรรษากันในปีนี้ซึ่งเป็นปีที่34พรรษาของวัด มาบจันทร์แห่งนี้ คราวนี้พวกเราก็มาดูกันบ้างว่าในพรรษานี้เราจะทำอย่างไร วัดก็สร้างมา34 ปีแล้ว ถ้าเราปฏิบัติ จริงๆจังๆนี่ คิดว่าเราต้องมีความ เข้าใจ ในธรรมะได้เป็นอย่างดี หรือถ้าเราสวดมนต์ กันมาตั้งแต่แรกๆอิติปิโส108ป่านนี้เราก็คงจะได้ กัน ถึง 84,000 จบแล้ว แต่อย่างไรก็ตามในปีนี้เราจะมาสมาทานอะไรกันบ้าง เช่นว่า เราจะ มีโอกาสเราจะใส่บาตรทุกวัน ไม่ได้เดินทางมาติดธุระเราก็อาจจะปัจจัยใส่ในกระป๋องไว้ มีโอกาสเราก็จะได้ทำบุญ ใส่บาตร ทำไมต้องใส่บาตรกันทุกวันด้วยก็เป็นการ ฝึกนิสัยความเสียสละ ของเรา เมื่อเราถึงพร้อมด้วยการทำบุญเป็นประจำ จิตใจชื่น เบิกบานแช่มชื่นเบิกบานในการทำบุญ เราก็อาจจะสมาทานว่าในพรรษานี้จะสมาทานศีลห้า ทุกวัน ถ้าเป็นวันพระ สมาทานศีลแปดหนึ่งวัน แต่ถ้าไม่สะดวกนั่นแหละเราก็อาจจะว่าเป็นวัน เสาร์หรือวันอาทิตย์จะถือศีลแปดสักหนึ่งวัน ก็อาจจะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วย เพราะเราไม่ได้ทานมื้อเย็น เราก็กายก็จะเบา ระบบการย่อยอาหารทำงานได้น้อยการนั่งสมาธิก็จะมีผลได้ดี กว่าการที่เราไปรับประทานอาหารอย่างอิ่มๆมันอิ่มกายอยู่แต่ไม่อิ่มใจ อย่างนี้เราก็อาจจะสมาทานเรื่องของศีล ถ้าบุคคลที่มีศรัทธาในการทำทานแล้ว รักษาศีลแล้วก็มีอานิสงส์มีความสุข พระพุทธเจ้าตรัสว่า อานิสงส์แห่งทานก็มีความสมบูรณ์บริบูรณ์จิตใจของเรามีแต่ความเสียสละ เราจะไปละโมบโลภมากเอาทรัพย์คนอื่นเขาเป็นของเราก็ไม่มี ท่านจึงยกอุปมาอุปไมยเหมือนก็มาในเมืองเทวดา เพชรนิลจินดาก็เหมือนกับก้อนกรวด ก้อนหินอยู่ในโลกมนุษย์แบบนี้ นะไม่มีใครต้องการนะในเมืองเทวดานั้น ก็เหมือนพวกเราถ้าพวกเรามีศีล มีเงินสัก จะเป็น1 ล้าน10 ล้าน100 ล้านวางอยู่เพชรนิลจินดาของใครวางอยู่ที่นี่เราก็ไม่สนใจ เพราะว่าไม่ใช่ของของเรา สิ่งเหล่านี้คุณค่ามันน้อยกว่าใจของเราที่มีศีล อย่างนี้เป็นต้น เพียงทานศีลนี่อานิสงส์ก็เกิดความสุขเกิดความสงบเกิดความร่มเย็นเพราะไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน เป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจกัน ไม่ทำร้ายกันไม่พูดร้ายต่อกัน แล้วก็ไม่ทำร้ายตัวเองด้วยเครื่องดองของเมาทั้งหลาย นี้ก็เกิดความสงบ เราก็มีความสุขสีเลนะสุขติงยันติ อานิสงส์ของศีลก็มีความสุข เป็นโภคทรัพย์เป็นอริยทรัพย์ นี่พระพุทธเจ้าพระองค์ก็เทศต่อไปอีก เมื่อเรามีความสุขมีความสงบใจอย่างนี้แล้ว มีความพอใจมีความยินดี เรียกว่าสักขะหรือว่าสวรรค์ ทุกคนต้องการไปสวรรค์ หลังจากตาย แต่เราก็ไม่รู้ว่าสวรรค์ที่อยู่ในใจของเราปัจจุบันนี้แหละ ความสุขพอใจความเพลิดเพลินยินดี ทั้งหลายนี่ก็เรียกว่าเป็นสวรรค์ทั้งนั้นน่ะ ความทุกข์ในใจก็เรียกว่าเป็นนรก ความเร่าร้อนจากความโลภ ความโกรธความโกรธความหลง นั่นก็เป็นนรก ก็ดูที่ใจ ใจดวงเดียวนี้ แล้วคราวนี้มาดูว่า พระพุทธเจ้าก็เทศต่อไปอีกว่า สวรรค์นี้ความสุขนี้มันยังไม่เป็นของจีรังยั่งยืนอะไร แม้เป็นสิ่งที่เราก็จะพักทุกข์ได้ชั่วคราวก็ตามนะแต่ยังไม่ อยู่อย่างนี้ตลอดไปไม่ได้ ยังวางใจไม่ได้ในสังขารนี้ เราต้อง ปฏิบัติภาวนาเพราะฉะนั้นก็เราเห็นโทษเห็นภัยละ เราจึงถือศีลแปดสักวันหนึ่งอย่างนี้ บำเพ็ญปฏิบัติภาวนา แต่ในวันธรรมดาเราก็ปฏิบัติด้วยถึงจะเป็นศีลห้าก็เจริญสติ สมาธิให้ตั้งมั่นด้วย เพราะคุณธรรมของพระโสดาบันนั้นแค่ศีลห้าประการนี้ก็ สามารถที่จะเข้าใจเห็นในธรรมะได้ ไม่ต้องถึงศีลแปด แต่อย่างนั้นก็ตามท่านอนาถบิณฑกเศรษฐีเป็นพระโสดาบัน ที่บ้านของท่านพร้อมทั้งบริวารทุกคนถือศีลแปดในวันพระ เรียกว่าสร้างบารมีกันเพิ่มขึ้นไปอีก วันพระถือศีลแปด ก็มีอุบาสกคนหนึ่งก็เพิ่งเข้ามาทำงานใหม่ ไปทำงานในไร่เหน็ดเหนื่อยทั้งวันสายตัวแทบขาด พอกลับมาที่บ้านท่านอนาถะปรากฏว่าอาหารตอนเย็นไม่มีเลย เพราะทุกคนถือศีลแปดหมด ความทุกข์ยากลำบากจากการทำการงานมาก็แผดเผาร่างกายของเขาแต่เขาก็ต้องการถือศีลแปดเหมือนกัน แผดเผาขนาดไหนจนในสุดร่างกายเขาทนไม่ไหวก็เสียชีวิตไป แต่อานิสงส์การถือศีลแปดเพียงครึ่งวันนั้นมีอานิสงส์มากเลยทีเดียว เขาไปเกิดในตระกูลของพระราชา ทีเดียว ในศีลก็มีอานิสงส์มากมาย ขนาดนี้ การทำทานทำบุญถวายภัตตาหาร เรา สร้างสมอบรมกันมามาก ถวายปัจจัยสี่ก็มาก และคราวนี้ในพรรษาเอาเราลองมาสมาทานศีลดู นั่นก็ยิ่งไปนั่นเราจะสมาทานสวดมนต์จะอิติปิโส สรรเสริญพุทธคุณทุกวันวันละ108จบ เป็นมงคลของชีวิตทีเดียว อันนี้เราสร้างพระ สร้างพระในใจ เราสร้างพระข้างนอกแม้แต่จำนวนมาก เป็น10องค์100องค์1,000องค์ก็ตามก็ยังเป็นพระพุทธเจ้า โดยสมมติอยู่ คราวนี้เรามาสร้างพระพุทธเจ้าในใจของเรา เบื้องต้นสร้างข้างนอกก่อน สร้างจนว่าเราอิ่มแล้วเราเจริญภาวนาระลึกถึงเราก็ใจสบาย เราก็มาสวดอิติปิโสพร้อมทั้งระลึกถึงพระที่เราได้สร้างนั้นน่ะ ให้ติดตาติดใจของเรา สวดมนต์ไปด้วย เห็นพระพุทธเจ้าสีเหลืองทองอลามในใจของเรา องค์ที่เราได้ร่วมกันสร้างนี้ก็เกิดปีติ เกิดความสุขนึกหลับตาขึ้นมาก็เป็นนิมิตติดตา เห็นท่านยิ้ม จิตใจของเราก็เบิกบาน นี่สร้างพระในใจ และการสร้างพระเจดีย์องค์ใหญ่ๆก็คือการสร้างพระพุทธเจ้านั่นเองนะ ถ้าลึกซึ้งขึ้นไปก็คือการสร้างพระพุทธเจ้า ที่เป็นถาวรวัตถุ แต่ถ้าเรามา สวดมนต์ด้วยภาวนาปฏิบัติ นี่พระพุทธเจ้าสรรเสริญมากที่สุดก็คือการปฏิบัติบูชา บูชาด้วยดอกไม้ของหอมก็ตาม ต่างๆนี้ก็สำคัญ แต่สำคัญที่สุดคือการปฏิบัติบูชา สวดมนต์ สวดมากๆจะเกิดประโยชน์อย่างไรสวดด้วยความมีสติ ไม่ได้สวดไปคิดฟุ้งซ่านไป สวดพยายามมีสติในการสวดไม่ต้องเร็วไปนักไม่ต้องช้านัก ขอให้มีสติ ในการสวด เมื่อมีสติในการสวดเราตั้งใจว่า สวด108จบ ในบางครั้งสวดไปแค่เพียง9จบ จิตก็เกิดความสงบ เราก็หยุดในการสวด ทำสติสมาธิของเราต่อไป รู้ลมหายใจเข้าออกจนในที่สุดแล้วจิตก็นิ่งสงบ การปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้าเนี่ย ด้วยศีล และการภาวนา ท่านทั้งใจว่าการภาวนา มีอานิสงส์มาก เพราะการภาวนาจะเป็นอุบายวิธีให้จิตของเราสงบ เมื่อจิตสงบ อารมณ์ที่เข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายหรือความคิด เราก็มีสติรู้เท่าทัน จิตของเราที่เคยยินดีไปมากๆยินร้ายมากๆมันก็รวมกันเข้ามาอยู่ตรงกลางๆตรงกลางๆก็เกิด ความสงบนิ่งอยู่ได้เราก็จะเข้าใจในธรรมะ ว่าจิตที่นิ่งสงบอยู่ตรงกลางๆนี้มันสำคัญมาก เป็นทางที่เรียกว่า เราจะได้ รู้ ได้เห็นซึ่งธรรมะ ได้เห็นพระพุทธเจ้า ในสมัยพุทธกาลเนี่ยคนที่เห็นพระพุทธเจ้าทางตาเนื้อนี่มากมาย แต่ว่าไม่ได้เห็นพระพุทธเจ้า ด้วยปัญญา เราเองไม่ได้พบพระพุทธเจ้าหรืออาจจะได้ เห็นพระองค์ท่านเราจำไม่ได้แล้ว แต่ถ้าเราเห็นธรรมะเราเห็นพระพุทธเจ้า ในใจ เห็นพระพุทธเจ้าจริงๆความสงบนี้จึงสำคัญ เราต้องฝึก เราฝึกการให้ทานและฝึกการทำศีล เราฝึกการภาวนา เราพยายามแต่อย่างเราเดินทางมาใส่บาตรเราก็สวดอิติปิโสมาด้วย เรายืนอยู่เราขณะรอใส่บาตรพระยังไม่มาเราก็สวดอิติปิโสไป หรือขณะใส่บาตรเราก็สวดอิติปิโสด้วย เราจะเดินมา เข้าศาลาเราก็สวดอิติปิโสอีก นั่งฟังธรรมะ ก่อนจะฟังธรรมก็สวดอิติปิโส ใจก็สงบนิ่ง หรือขณะฟังธรรมแล้วก็สวดอิติปิโสไปด้วยให้ใจเรามันนิ่ง ถ้าใจเรานิ่งดีๆการฟังธรรมะก็ได้ผลอย่างมาก เพราะจะเข้าใจได้ชัดเจนขึ้น ในธรรมะข้อเดิมนะ แต่เราเข้าใจชัดขึ้นเพราะว่าจิตเราสงบ มันจิตสงบนี่จึงมี บุญอย่างมากทีเดียว เพราะฉะนั้นทุกอย่างเราสร้างมาพอสมควรแต่เหลือการปฏิบัติภาวนา พยายามสวดมนต์กันให้ได้ ให้เราสมาทานซิว่าพรรษานี้ เราจะสวดมนต์อิติปิโส108จบ ถ้าคนสวดได้แล้วก็อาจจะเพิ่มเป็นสวากขาโตสุปฏิปันโนอีกก็ได้ หรือมากกว่า108จบก็ได้ นะ สำหรับคนมีศรัทธา เมื่อเห็นประโยชน์ของการสวดมนต์ของการตั้งสติ สมาธิเกิด เมื่อเกิดความโกรธเกิดขึ้นเราก็เอาก้อนหินก้อนเล็กๆไปใส่ไว้ ในกระป๋องดูว่าตลอดพรรษานี่จะดูที่ว่ามันโกรธสักกี่ครั้ง สติที่เราขาด เพราะการพูดมีกี่ครั้งแล้วก็ฝึกจิตของเรา อย่างนี้ก็ตามกันตลอดพรรษา จิตของเราก็จะดีขึ้นเนี่ย การสร้างวัดเนี่ย วัตถุข้างนอกเจริญ ก็เพราะแรงศรัทธาของพวกเรา สะอาดสะอ้านดูดีก็เพราะพระท่านรักษา ตลอดจนพระสงฆ์ก็ปฏิบัติภาวนากันด้วย บางองค์ก็สมาทานไม่นอนตลอดพรรษาฉันเฉพาะอาหารบิณฑบาตได้ ฉันภาชนะเดียวพูดน้อยๆอย่างนี้เป็นต้น ก็สมาทานปฏิบัติกันในพรรษา ซึ่งจะมีข้อตกลงประชุมกันใน ตอนเย็นวันนี้ละ ซึ่งเราเป็นฆราวาสก็ปฏิบัติตามข้อวัดของฆราวาสที่จะปฏิบัติได้ เพราะเพียงศีลห้าถ้าใจสงบก็เห็นธรรม เห็นธรรมไม่ใช่เฉพาะเห็นเฉพาะพระ หรือพระถ้ามีโอกาสโอกาสนั้นน่ะ อยู่ที่เรา ลมหายใจมีเท่ากันไม่ใช่โอกาสเราก็มี อยู่ที่ว่าเราจะตั้งใจหรือเปล่า เช่นวันนี้เราลองตั้งใจดูเราทานข้าวอยู่อิติปิโสกี่จบ สวดกันทั้งวันอย่างนี้แหละ ยกเว้นมีกิจการงานต้องใช้ความคิด หรือแม้แต่ว่าการฟัง เราสนทนากับเพื่อนเพื่อนเขาพูดเรื่องอะไรเราก็สวดมนต์ไปด้วย ถ้ากลัวจะหลงลืมอิติปิโสยาวไปก็อาจจะเป็นสัมมาสัมพุทโธ สุขโตโรกวิทูก็สั้นๆลงมาก็ได้ก็ยังมีสติเอาไว้อยู่ นี่เรียกว่า เราฝึกสติกันจริงๆทีเดียว ถ้าทำอย่างนี้อยู่ในครอบครัวก็ร่มเย็นขึ้น การทะเลาะการมีความเห็นแตกต่างกันสามีภรรยาก็เบาลง มีสติในการสอนบุตรลูกหลาน ลูกน้อง ก็เคารพเชื่อฟังหัวหน้าหัวหน้าก็มีเมตตากรุณาอันนี้มันก็จะ จิตจะสงบไปได้ไม่วิตกกังวลไปมากมายก็ขอให้เราตั้งใจกันนะในพรรษานี้ ลองดูว่าเป็นอย่างไร อาตมาก็จะพยายามละ หรือพวกเรามีศรัทธามากขึ้นบางคนมีจิตใจที่ดี ก็เห็นว่าชีวิตร่างกายนี้มันไม่เกิดประโยชน์อะไรมากนักถ้าตายไปแล้วหาประโยชน์ไม่ได้ บริจาคดวงตาซะดีไหมแก้วตาของเราเป็นประโยชน์ต่อคนอื่น ถ้าชีวิตเราล่วงเลยไปจนถึงวัยชราเสียชีวิตไปก็ได้ใช้ประโยชน์ ต่อไปเราก็จะได้มีตาที่ใสสว่าง เกิดขึ้นมาก็ได้ นี่ถ้าใครสนใจบริจาคก็ติดต่อกับ พระอาจารย์สุรเดชได้พระอาจารย์มหาสมชายก็ได้นะ พระก็จะทำโครงการการบริจาคแก้วตาหลังจากเสียชีวิต ซึ่งประเทศไทยขาดอย่างมากทีเดียว นะพระท่านมีปัญหาโรคตาจองถึง5 ปี กว่าจะได้มีคิว เพราะว่า พวกเราก็กลัวว่าตายไปแล้วอวัยวะไม่ครบ ไม่ใช่เป็นอย่างนั้นมันอยู่ที่ใจ การสร้างความดี เหมือนกับเราทำบุญทำทานนะเอา ถ้าเราเก็บเงินเก็บทองเอาไว้เราจะได้เอาไปได้ไหมล่ะไม่ได้ไปที่ใจ ร่างกายนี้ก็เอาไปไม่ได้เป็นของโลกนี้ อยู่ที่ใจกับความดีเท่านั้นก็ขอให้พยายามปฏิบัติกันตลอดพรรษาให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขเจริญพร